สวัสดีครับป๋า ไปไหนครับเนี่ย
วันนี้เราจะไปสกลนคร เดี๋ยวมีของดีเมืองสกลมาอวดกัน เดินทางกัน3คนรถใหญ่ รับประกันจัดมาสวยทุกคันแน่นอน เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปสกลนครกันนะครับ
นี่พร้อมทีมงานนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีภารกิจนะครับ เดินทางนะครับ มุ่งหน้าสู่ จังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักบ่ายสอง บ่ายโมงกว่า ถึงนู่นประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มมาแล้ว นะฮะก็หอบของพลุพลังแบบฉุกเฉินครับฉุกเฉินมากเลยวันนี้นะป๋านำทีมนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้รถอะไรแล้วก็จะได้ภารกิจจะลุล่วงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จังหวัดสกลนครเลยครับ
24 เดือน 5 รถฟรีพอดี ตอนนี้ถึงสกลนครแล้วพรุ่งนี้เราจะไปซื้อรถวันนี้มาพักบ้านรองผู้ว่าท่านสราวุฒิสุวรรณจุทะครับ
บ้านพี่สกลน่ะหนาวแล้ว
วันนี้มาอาศัยนอนที่บ้านพักรองผู้ว่า
รองผู้ว่าจังหวัดสกลนคร
มันเลยมาขอสถานที่เขานอนฟรีไม่เสียค่าโรงแรมเรากินอยู่กันอย่างอัตคัด ต้องมาที่นี่มาพักบ้านเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเพื่อนจะเลี้ยงกระเพาะปลาแล้วค่อยออกไปดูรถนะครับ
ตามนั้นครับ
โอเคแฟนคลับบ๊ายบายไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีคร
เดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะครับโอเคครับ
ับสวัสดีครับ
Moments later, 2,000 years.
อรุณสวัสดิ์ครับตอนนี้เราอยู่จังหวัดสกลนครนะครับพร้อมกับป๋าแล้วก็ น้องพีนะฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะหลังจากทำภารกิจเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพบลูกค้า
ใช่
นะฮะเราจะไปพบลูกค้าที่
เราจะออกจากจวนรองผู้ว่าแล้วตอนนี้กำลังจะไปดูรถนับแค่อีกประมาณ20
ตอนนี้ก็
นาทีถึงลูกค้าเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาขายรถอะไรให้เราบ้างนะครับผมเจอกัน
ครับต้องขอบคุณท่านรองผู้ว่านะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ท่านชื่ออะไรนะครับ
สราวุธสุวรรณจุทะ
สราวุธสุวรรณจุทะนะครับหรือท่านรองแชมป์นะครับแล้วก็ให้อุปการะคุณเมื่อคืนก็ได้ที่พักนะครับได้นอนเต็มอิ่มนะฮะแล้วก็มีบริการอาหารเช้าให้ด้วยขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
กระเพาะปลาอย่างอร่อยเลยฝีมือคุณนาย
โอ้อร่อยมาก นี่เข้ามาฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับไปเจอกันลูกค้าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยไป่ะ
วันนี้มาหาพี่หมอนะครับผมมาถึงจังหวัดสกลขอบพระคุณพี่หมอครับที่เรียกใช้บริการของเบเทชัวร์นะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นี่มาดูรถคุณหมอวันนี้ไม่รู้จะขายคันไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณหมอจะขายคันไหนบ้างนะครับ ตัวรถเขาว่า 8,000 กว่าโลอะ
อืม
8,500 กว่าโลรถเขาเนี้ยบอยู่แล้วละ
อืม
แทบไม่ต้องดูเลยรถ AAS แท้
ได้รถศูนย์ด้วย
อยู่ครบเลยนะครับเป็นรถของศูนย์ AAS แล้วที่โดดเด่นไปกว่านั้นก็คือรถคันนี้ ต่อประกันศูนย์ AAS ปีละประมาณ 160,000 บาท ทุกปีตลอดมาขนาดเลขไมล์วิ่งแค่นี้เองนะเพียง 8,500 โลครับผม
ตัวนี้มันออกห้างเท่าไหร่ปะ
ไม่มั่นใจได้จะ7 ล้านกว่านะ
7 ล้านกว่านะ ก็ถือว่าเป็น
Panamera 4
โปรเครื่องยนต์ไฮบริดใช่ไหม
ใช่ไฮบริดส่วนมากปอร์เช่จะเป็นไฮบริดทุกตัวอยู่แล้วนะครับผม
อืม
แรงม้า 462ม้านะพานาตัวนี้
อือหือ
รถสวยๆเลยปี 21เลขไมล์ 8,500 โล อ่ะยัง นี้มาถึงสกลของดีเมืองสกลมีเยอะเลย เยอะมากเลย นับได้เลยนู่น พานาหนึ่ง
ไม่เสียแรงนะวันนี้ที่มานะ
มาไม่เสียแรงเลย
เอาดู พานาจบเรียบร้อยขึ้นรถเรียบร้อย
เลขไมล์เท่าไหร่อ้วน
เลขใหม่แค่
8,500 โล
8,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ
Panamera 4รถออกศูนย์ AS แท้ ไมล์ 8,000 กว่าโลแถมต่อ warranty ให้ถึงปลายปี
โอ้โห
โอ้โห
เหลือๆเลย
ได้มาคันนี้คุ้ม
นะ ใครที่นะบอกได้คำเดียวว่าใครที่เห็นคันนี้นะมาเห็นดูตัวจริงนะวันนี้เอาแค่ออเดิร์ฟก่อนและนี่เลย
มาต่อด้วย มินิคันที่แมน
นี่เลย
มินิคูเปอร์เอสตัว Entry ตัวนี้นะครับ
ครับ
กับเลขไมล์เพียง 12,000 โล
โอ้โห
ดีของดีเมืองสกล
สุดยอดจริงๆนี่เลยเนี่ยนี่รับมีดของแท้เลยวันนี้นะเอา
นะครับ 520D M Sport ปี 19 warranty ยังเหลืออีกปลายปีนี้เอาไปเข้าศูนย์แล้วเอามาขายท่าน เดี๋ยวเคลม warranty ให้ใหม่หมดกับเลขไมล์ 17,000 โล
โอ้โหสุดยอดกระบี่มือหนึ่งมาเองวันนี้นี่
ญี่ปุ่นก็มา
นี่
ญี่ปุ่นก็มาคันนี้ Civic Minor Change แล้ว FC ตัวสุดท้าย
อ่า
19
สุดยอด
โอ้ไม่เท่า
เดี๋ยวขออีกทีไม่เท่าไหร่นะ
7,000 โล
<laughs>
ได้มา
หนึ่งในตองอูวันนี้กระบี่มือหนึ่งมาเองต้องบอกว่าสุดยอด
คนแล้วได้4คันนี้ก็ถือว่ากลับไปคุ้มแต่ยังไม่รู้ว่าจะขนกลับยังไงเนี่ย
เออโอ้
ใจอยู่เดี๋ยวหาวิธีขนกลับกันนะ
โอเค
ไลฟ์สด BREYTON SURE รถแซ่บเว่อร์ในรายการ เซลล์ไม่ขายแอดขายเองวันนี้มาซื้อรถให้เอาไปขายก่อนนะ
เออสุดยอด